เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่นะลูกค้า เป็นเจ้า GPX DEMON GR200R นะฮะตัวนี้เป็นตัว 4 วาล์วนะครับผมนะ เครื่องแดงโช้คแดงเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ตัว 4 วาล์วนะ สวยๆเลยนะฮะชุดสีนะเป็นสีดำนะครับผมสวยๆเท่ๆเลย เครื่องยนต์ 200 ซีซีนะมาพร้อมกับระบบหัวฉีดนะครับ ท่อเนี่ยเป็นท่อแต่งของ Akrapovic นะครับผมนะ คันนี้มีกระจกแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับโหลดหน้ามาให้ประมาณนิ้วครึ่งนะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบพร้อมใช้งานนะครับล้อเป็นล้อแม็กสีดำทั้งหน้าและหลังเลย เครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับลูกค้ารถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะโดยรวมรถสวยครับพร้อมขับขี่ใช้งานเลย โซ่สเตอร์สะอาดกริบครับลูกค้าคันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมนะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยครับรถพร้อมขับขี่เลยมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ เจ้าคันนี้นะฮะลูกค้านะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อย เจ้านี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 13,000 โลเท่านั้นนะครับผมนะเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับผม ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะเสียงนุ่มๆเพราะๆเลยนะครับผม เจ้าคันนี้นะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ